เริ่มแล้ว l o g i m a t i n t e l l i g e n t Warehouse 2023สุดยอดงานแสดงสินค้า i n t e l l o g i s t i c เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการ l o g i m a t i n t e l l i g e n t Warehouse 2023งานแสดงสินค้าสุดยอดเทคโนโลยีระบบคลังสินค้าอัจฉริยะและระบบจัดการหนึ่งเดียวในอาเซียนณนะสูนแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีหอ6พบกับระบบคลังสินค้าอัจฉริยะเทคโนโลยีอินทาโล g i s ติและซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์จากกว่า90บริษัททั่วโลก พาวิเลียนแนวหน้าในอุตสาหกรรมชา่หน้าพาวิเลียนและเจอแมนพาวิเลียนเวทีสัมมนาคุณภาพสูงออเลนฟอร์ลัมบู ฟอลัมจากวิทยากรชั้นนํารวมไปถึงโซนสาธิตและโซนฟู้ดโลจิสติกที่เป็นทั้งโซลูชันด้านการจัดการอาหารแช่เย็นแช่แข็งแห่งใหม่ของเอเชียตะว,วันออกเฉียงใต้และเป็นต้นแบบของงานแสดงสินค้ารูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่งาน l โลจิแมทเซาอีทเอเชียโลจิฟ o ้ดเซาอีทเอเชียที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาคม2 5 6 7ปีหน้าค่ะ For l o g b t in general this year it is uh it is it is always fun and it's fantastic to do an inter-logistics show like LOGIMED because interlogistics internal material handling is everywhere so you get into many areas and that is also what we see when we look at our exhibitors the development our, our visitors the the interlogistics is just everywhere for the simple reason that we all want to get faster and better and Especially uh, in the field of, of e-commerce, where we see without an efficient internal logistic, e-commerce would not even be possible. And there are many, um, yeah, sectors in, of, of, of industries that will not function the way they do function today uh, without the internal logistics. And that is what is a very good basis for a show like Logimat, not only here in Bangkok also in stuttgart, also in india and also in uh, china. interlogistics is everywhere and that gives us the possibility to, yeah, to grow, but not to grow just to get bigger, but to grow to get better and to offer the visitors more solutions every year. and that's a nice job to do. <coughs> ธุรกิจคลังสินค้าเนี่ยนะครับเขาบอกอยู่ในทุกอุตสาหกรรมเดี๋ยวทุกอุตสาหกรรมนะครับงานโลจิสติกส์อินเทอร์เจน e วร์เฮเนี่ยนะครับคือเนื่องจากว่าเป็นส่วนสําคัญในการลดต้นทุนการขนส่งสินค้านะครับด้วยการใช้ คลังสินค้าอัจฉริยะนะครับเรื่อง robotics automation ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในการลดต้นทุนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเรื่อง e-commerce เนี่ยนะครับก็งานเนี้ยเราเริ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับร่วมกับเมสเซ่ชุดกาดเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนี้คือ solution ในการขนส่งสินค้าในการลดต้นทุนสินค้าโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตอบโจทย์ คนที่วิสิเตอร์มาจากกลุ่มหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับให้มาเจอเทคโนโลยีแล้วก็สินค้าในการพบกันนะครับก็เข้าใจว่าเราได้ร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเอ่อไม่ใช่สุดการยูโรเอ็กซ์โปนะครับในการนํางานแล้วก็นาเทคโนโลยีและบริษัทเนี่ยครับมาจากทั่วโลกนะครับว่าจะเป็นการโปรโมชั่นในส่วนของทั้งอินเดียทั้งสุดการในเยอรมันนะครับในเมืองไทยนะครับแล้วก็ยังมีเอ่อโปรแกรมต่างๆเนี่ยครับที่ที่เรากําลังจะอินพุตเข้าไปในปี Yes, um Messe, we are organizing Tifex Anuga Asia here for uh, 20 years um, with our partners Thai Chamber of Commerce and DTP, the Thay, uh, Department of International Trade Promotion. And that's now the largest event here in Thailand and entire region in F&B business. And that's why um, it's really a matchmaking heaven to cooperate with your Expo and uh, with Mr. Stuttgart on Logimat and launch Logifood next year to bring um, the F&B business together the logistic business. Um, there are a lot of challenges, um, uh, unique challenges, which um, the food business has in, in terms of logistics, in terms of inter-logistics, transport logistics. logistics. Um, and this is something we are launching here next year um, to establish yeah, the, the leading show in Thailand and the region for anybody involved in food logistics. have <coughs> demonstration นะครับแห่งประเทศไทยนะครับในการดิมอนสเตรชันนะครับให้เห็นว่าการทำ Material Handling การแพ็คกิ้งการโหลดสินค้าแล้วก็ออฟโหลดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมจากคุณแมติสนะครับเรื่องในปีหน้าเนี่ยเรากำลังอ,อ,อ,อินพุตงาน Logifood เข้ามานะครับด้วยความร่วมมือของโคลเมเซ่ร่วมมือกับเมเซ่สตูการ์ดเนี่ยนะครับเนื่องจากโคลเมเซ่เนี่ยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมา20ปีแล้วนะครับเราจัดงาน t h เฟ็กซ์อนุกาเอเชียเนี่ยนะครับ ที่ใหญ่สุดในซาลีสเอเชียเนี่ยครับร่วมกับหอการค้าไทยและก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในซาลดีสเอเชียเนี่ยคืองานไทเฟกซ์ทุกคนนะครับแล้วก็เรามีความเข้มแข็งในเรื่องอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยในการต่อยอดในปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะนําเอาผู้ซื้อในเรื่องในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนะครับมาชมงานแล้วก็เราล็อตการ พวกการขนส่งสินค้าอาหารซึ่งมีความสําคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคเชนการขนส่งยังไงให้มีความเฟรชแล้วก็สะดวกแล้วก็เป็นการลดต้นทุนในการสินค้าเพราะฉะนั้นเป็นความร่วมมือที่ไม่ว่าจะเป็นเมสเซสสุดการ์ดนะครับโคโลเมสเซหอการค้าแล้วก็สมาคมการจัดการทางสินค้าอุตสะนะครับก็เป็นการต่อยอดจะได้เห็นความหลากหลายของเทคโนโลยีและสินค้าตั้งแต่ปีนี้แล้วจนไปถึงปีหน้าด้วย นะครับแล้วกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมมนานะครับการสัมมากว่างว่ากว่า1 0 0เซสชั่นด้วยกันนะครับเข้าใจว่าจะมีคนเข้ามาชมแล้วก็เข้าร่วมง,งานสัมนาเนี่กว่าพันคนลงทะเบียนล่วงหน้ามาทั้งหมดนะครับเรามีสปิเกอร์จากเกยอรมันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านอินทราโลจิสติกนะครับจะมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนมาทำบิสเนสแมทชิ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เหลืออีก2วันเท่านั้นนะครับก็พลาดไม่ได้ ก็มาชมงานได้ครับลงทะเบียนล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook, เฟซบุ o กสแกนบาร์โค้ดหรือว่าลงทะเบียนหน้างานได้ครับคือจริงจเนื่องจากอย่างคุณพีเตอร์ได้บอกนะครับว่าคลังสินค้านี่นะครับอยู่กับทุกที่เกี่ยวกับทุกอุตสาหกรรมนะครับเราต้องการให้ผู้ประกอบการเข้ามาชมโดยเฉพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่จะเห็นว่าการจัดการระบบคลังสินค้านี่มีส่วนช่วยในการผลักดัน อุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนอกเหนือจากผู้ประกอบการแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมคณะโลจิสติกต่างๆเนี่ยนะครับเราได้ประสานงานนะครับเปิดโอกาสให้มาเห็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเรื่องอะระบบการขนส่งระบบระบบติกออกโตเมชันต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้เวลาเขาเรียนจบเนี่ยเขาจะได้มีเข้าไปอยู่อุตสาหกรรมการขนส่งหรือว่าอุตสาหกรรมคลังสินค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว นะครับเราก็เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มทั้งวิศวกรรมทั้งสาขาโลจิสติกการจัดการต่างๆถ้ามาชมงานมาเป็นหมู่คณะ That is very easy everybody we can only tell you come here come and have a look at this fantastic international uh, exhibitors showing real innovative product solutions uh, for for your business to optimize your business it is, uh, it's a fantastic show and i'm really looking forward to welcome you early as tomorrow this yes, uh, words and uh, really invite everybody to join us here uh, today and the, for the next two days at imperium Clantani, um to visit Logimat intelligent warehouse and see really the latest innovations in intra logistics <laughs> ซึ่งวันที่25คือวันนี้นะครับถึงวันศุกร์นี้วันที่27นะครับที่ฮอล์5ฮอล์6อิ p แพ t คเมือทงทองธาน,นีนะครับก็ลงทะเบียนหน้างานหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้ามาก็ได้นะครับคืออยากให้ทุก,ท,กท่านได้มาเจอนะครับได้มาเห็นเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องระบบอัจฉริยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ประยุกต์ ใช้ในธุรกิจของทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนในการผลส่งสินค้าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจและบริการของทุกท่านนะครับขอบคุณครับเ a ต้านิวขอบอบทุกข่าว